พบกับบ่าวเทวาหนองบัวเราครับมื้อนี้ กินเลี้ยงน้องเบา เฮ็ดงานมื้อสุดท้ายครับ มันจะ ครบสุดท้ายที่กลับบ้านครับกินเลี้ยงในโรงงานครับเบาๆครับเบาๆเดี๋ยวชมบรรยากาศรอบๆครับ บรรยากาศกินเลี้ยงครับกินเลี้ยงโรงงานครับ มันไอ้ น้อง น้องอยู่โรงงานครบแท็กครับมื้อนี้มื้อสุดท้ายก็เลย กินเลี้ยงส่งกันธรรมดาครับบรรยากาศรอบๆครับนี่ครับโรงงานบ่าวเทวาหนองบัวครับมีประมาณสามสิบนี่แหละครับมื้อนี้ สามสิบชีวิตครับมีไทยครับเวียดนามนี่ครับนี่ไทยของเราครับนี่เอ้ยเพื่อนทีมงานล้นก็จัดของเราครับ ครับทีมงานล้นก็จัดมื้อนี้จัดเต็มครับมื้อนี้ อันนี้ก็จังครับก็จัง อันนี้ทีมงานของเราครับทีมงานชมชมชมบรรยากาศครับ นี่เพียบเพียบ กินกันธรรมดาครับอันนี้เลี้ยงในโรงงานซื้อหรอครับกินกัน เดี๋ยวก่อนจะกลับก็จะมีกินแบบคนไทยผูกแขนกันอยู่ครับนี่ อันนี้ทีมงานครับ เอ้ยเพื่อนเอานั่ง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  นี่ครับพูดเพื่อนสิครับบ้านเอาเนาะน้องเบา
사모님 모시고 와.
นี่นี่ครับน้องเบาพูดสิครับคนนี้แหละครับ ทีมงานบรรยากาศรอบๆครับ
야, 다, 다 채웠어?
กินไก่ ไก่ครับไปพิซซ่าครับ
어, 이리 와, 가운데 와, 가운데.
สาวเวียดนามครับสาวเวียดนาม
가운데 와, 가운데.
เอ้ ยนารินโอป้าครับนารินโอป้า
너 가운데. 너 거기 앉아있어.
เออ นี่ครับเจ้าภาพเพิ่นนะครับนี่ผู้เพิ่นสิกลับบ้านครับนี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศรอบๆครับรอบๆโรงงานครับนี่ยิบจักครับยิบจักเฮ็ดเล่าเถอะนี่แหละบรรยากาศ โรงงานบ่าวเทวาหนองบัวครับ
자, 잔 다 채웠어요?
สามสิบกว่าชีวิต นี่ครับขั้วจังครับขั้วจัง ขั้วจังนิ่มครับหัวหน้า แผนกครับ นี่ครับ
어, 비도 오고 아주 좋아.
อืม
소리, 소리가 너무 좋은데?
บรรยากาศรอบๆครับบรรยากาศรอบๆของเราครับ ดูดูไปครับดูไปครับ
아, 너
กินเลี้ยง ครับ บรรยากาศครับนี่น้องบ่าวครับ ครบแท็กครับห้าปีสิบเดือน
자, 잠시만요.
จะกลับบ้านแล้ว
자, 자, 오늘 아, 빨리 와. 너 집에 가라고 그랬는데.
โอ้ไม่แล้วครับเสื่อมเสื่อม
자, 오늘 아쉽게도 우리 식구 중에 한 명인 펍이 어, 마지막 근무를 했어요. 어, 그동안 펍이 너무나 조용히 있어서 여러분들은 어떤 사람들은 존재 의식을 못할 수도 있어. 너무 조용하잖아. 그런데 내 입장에서는 너무나 성실한 친구고
แปลวเด้อครับเด้อ
또 너무나 시킨 거 있으면 그말 안, 안 하고 다 열심히 해줬던 친구예요.
นี่ครับ
어,
น้อง
그리고 정말 열심히 했 고 나한테 뭐든지 다 상의하면서 일을 했던 친구예 요.
บ่าวครบแจกครับสิกลับบ้านแล้ว เวียดนามครับเวียดนาม
그래서 내가 기억에 굉장히 남아요.
โรงงาน
어, 되게 성실했고 정말 착하고 그리고 육 년 동안 우리 서보실업에서 정말 정말 열심히 일했어요. 어, 내가 아프다고 나한테 뭐라 그러면 내가 야 왜 아파 나와 그랬어요. 그럼 나와서 일해요. 그 정도로 얘가 성실하고 착했어요. 어, 이런 친구가 간다니까 난 되 게 섭 섭하기 도 하지 만
อันนี้คลิปจังครับชิงจังฟังจิงโจ้ครับ
또 가서 또 집에 애 기도 있잖아요.
เมื่อน่ะ
어, 태국 가서 정말 애기 잘 돌보면서 행복한 나날을 맞이하고 그리고 태국에서 정말 정말 잘 살길 바래 요.
บรรยากาศรอบๆครับ
여러분들 다 같이 펍에게 축복해주세요. 자, 건배! 잘 가 서 잘 살아!
นี่ครับ นี่ครับ
어,잘 살아.
น้องบ่าวครับนี่โคตรกลับบ้านครับสี่ปีห้าปีสิบเดือนครับครบแท็กครับ
그리 고 오 늘 음식 은 펍이 다 준비 했어 요. 여러분들 남 김없 이 깨끗하게 다 드 세요.
กินเลี้ยงโรงงาน ครับในโรงงานจัดสังสรรค์ครับ
준 비한 거예요.
ส่งน้องนุ่งเขาจะกลับบ้านครับ อันนี้หัวหน้าครับคลิปก็จะนิ่งก่อนคลิปจะนิ่มครับเนี่ยอยู่อยู่อยู่ฝั่งนึงครับโรงงานเดียวกันครับโรงงานเบาเทว่าหนองบัวนี่แหละครับ ประมาณสามสิบผู้คนนี่แหละครับนี่ครับแมนเบิดเลยเหรอครับเนี่ยบรรยากาศรอบๆครับ
어,
นี่
술잔 다 돌려 마시면서
ครับบรรยากาศครับกินพิซซ่ากินไก่กินนี่ครับคนนะผู้สาวหลายครับผู้สาวหลายบ่อยว่าครับเออโรงงานเบาเทว่าผู้สาวหลายเด้อ
선물 준비해 줬으면
เออครับเบิ่งเอาเบิ่งเอาครับคนนะ
어딨어?
ที่เด็ดครับที่เด็ดเนี่ย
오빠 선물 줘.
ครับดูบรรยากาศรอบๆนะครับกินเลี้ยงครับกลับบ้านก็สิเป็นประมาณนี้นะครับแต่ละคนครับเออครับโรงงานอื่นสิเป็นที่กันบ่บ่ฮู้กันนะครับเด้อแต่โรงงานบางที่ว่าประมาณนี้นะครับครบแท็กก็สิกินกันจักหน่อยแหละก็ก็สิกินอีกอยู่ดอกครับคนไทยผูกแขนกันอีกอยู่อันนี้กินในโรงงานนั่นซื่อครับนี่บรรยากาศครับบรรยากาศ <laughs> เย่ครับไปชมบรรยากาศครับนี่ครับนี่แหละน้องบ่าวครับจะกลับบ้านแล้วเออนี่ทีมงานอ้วนดำครับลนก็จัดครับเดี๋ยวบ่าวเทว่าก็จะไปกินน้ำมันเราครับเดี๋ยวว่าท่านมูครับเดี๋ยวว่าท่านมูนะครับเด้อ <laughs> เหลือทักทายทักทายเอ้ยบ่จบบ่จบหุ่นทางหุ่นนั่งใส่คักระเบิดครับจัดไปเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีช็อตช็อตช็อตต่อไปนะครับเด้อเดี๋ยวบ่าวเทว่าไปกินน้ำมูกันเดี๋ยวสิบ่ทันมูของขวัญครับของขวัญจากโรงงานครับออกเงินกันผู้ละหมื่นผู้ละห้าพันแล้วแต่ครับซื้อของขวัญให้น้องเพิ่นน้องก็เลยเลี้ยงซื้อแนวมากินกันประมาณนี้นะครับนะครับโรงงานนี่แหละพอกันซื้อของขวัญให้น้องเขาจะกลับบ้านครับอืมรุ่นนะครับว่าจะเป็นหยังนะครับเด้อเป็นหยังไม่หยังไม่หยังอ่านี่ครับ เอ้ย นาริโนป้า ออปเตอร์ เอ้ยนาริโนป้ามันลอยไปแล้ววะ ครับของขวัญครับของขวัญ ครับกำลังเบิ่งอยู่นี่ยังไปเลย ทีมงาน ร่วมกันในโรงงานเลยครับ โอ้ ท่องครับท่องท่องโอ้ยพอดีเลย เป็นท่องครับประมาณตุนหนึ่ง ครับร่วมมันในโรงงานเลยครับพอกัน พอกันซื้อให้น้องเขาจะกลับบ้านนะครับก็เลยน้องเขาก็เลยเลี้ยง เอ้ย เอกี้เอกี้ เอกี้ตันโชเออ เอาไป เอาไปลูกสาวพอดีละ ของฝากของฝากครับนี่ครับ นี่ครับไอในโรงงานนี่ออกเงินกันพูดละหาพันพูดละหมื่นแล้วแต่วันนะครับ ได้ก็เลยซื้อทองไฟน้องเขา น้องเขาก็เลยซื้อแนวมาเลี้ยง ประมาณนี้นะครับ เออกินกัน เรื่องงานหกโมงครับเมื่อนี้กินก็มีไก่ พิซซ่าบักโม่ หลายอย่างครับอืมทางนี้เวียดนามครับ ซัมมอนิมครับซัมมอนิม เวียดนาม คนไทยก็มีครับคนไทยเป็นสองคนครับนี่ครับ มาใหม่คนหนึ่งครับอยู่ในช่วง บ้านเดียวกันบ้านด้วยบ้านน้องบัวครับ <laughs> พ่อจังพ่อจัง หัวหน้างานครับหัวหน้างาน ฟังนี่พี่ไทยครับฟังนี่ทักทายแน่ทักทายแน่ทางนี่ ทักทายแน่เนี่ยเออทีมงานรวมกันจัด ทีมงานรวมกันจัดมานะบ่ปากบ่เว้า เงินแล้ว เดี๋ยวเสานี่จะออกไม้ครับเสานี่บ้านว่าจะออกไม้ครับ กินด้วยกิน นั่นเนี่ยก่อนครับ <laughs> ทั้งทั้งอัดไปดูทั้งกินด้วยเนี่ยอยู่บ้านมูนะ นะครับ โอ้มือนี่ต้องใส่นอกลูก น้องบ่าวจันนอกอยู่มือนี่เอาสู้อ้อมวงนอกผู้ดีแล้วบางส่ง เอาจัดเตรียมครับมือท้ายแล้วล่ะ เอ้ย ส้นอย่างเดียว บรรยากาศรอบๆครับ เราจะไปที่ขอตัวไปกินกันนะครับเด้อ นี่ครับบรรยากาศรอบๆครับนี่นะครับการเลี้ยงส่งเกาหลีอยู่เกาหลีครับครบสัญญาก็เลยสิต้องกลับบ้าน ไปอยู่ไปอยู่ นะครับ เดี๋ยวบ่าวว่าไปกินกันนะครับเด้อ เดี๋ยวจะไปทานหมู ครับ ตอนนี้ กลับกันหมดแล้วครับ เหลือ
พออยากไปของน้ำ
เอาไปของน้ำสิเหลือเหลือแต่ทีมงานดิ่งครับสายเหลือเหลือสายดิ่งครับนี่ เหลือสายดิ่งของเรานะครับ ทีมงานกลับไปหมดแล้วครับสายดิ่งกับอีเมีย เอ่อสามีมันเก็บขยะให้ เออเอา
하이바요 สองแก้วสองแก้วโอเค
บรรยากาศครับบรรยากาศครับบรรยากาศครับ
쓸게요.
เย้
กินหมดแล้วกินหมดแล้ว
สนแจ้ว เริ่มเสียงดังแล้วครับเริ่มได้ที่แล้วครับ เหลือแต่อัน
กินหมดเลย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 
เอ้ย
เทว่า
โอเค
เวียดนามกินหมดเลย
เออกินหมดเลยกินหมดเลย
กินหมดเลย
เอ้ยอ้าวมานี่มาโก้ไทยเออตอนนี้เหลือแต่สายดิ้งนะครับ กลับบ้านกันหมดแล้วครับเอาน้องเบาจัดเต็มจัดเต็มวันสุดท้ายเด้ ครับเดี๋ยวครับเวียดนามมานี่นลินโอป้าครับ เออนี่น้องเบาอันนี้พ่อจันครับหัวหน้า
เออมาเลย
ไม่จบครับ
กินมาเลยกินมาเลย
อ๋อเอาวันดับยังอยู่ครับวันนี้วันดับนิ่งครับอันนี้สปกครับสปกเรือทำนี่นะครับ เอ้ยเอามันมวนมันมวนครับไปก็ได้ครับปลาที่ว่าไปก่อนปีบ้านป่า เฮือนแล้ว บ๊ายบายครับบ๊ายบาย โอเคโอเค อืมครับ จบแล้วครับเรือทำนี่นะครับ ไปแล้วครับปาเทว่าไปแล้วเด้อครับเด้อ
야, 어디서.